นี่วันนี้ผมติดไฟตกแต่งหน้าบ้านใหม่ครับโคตรสวยเลย แล้วตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะ ไม่ต้องเปลืองไฟเลยฮะ ตัวนี้เป็นไฟระย้าโซลาร์เซลล์จากโมดิโซล่าถ้าไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยผมไว้ใจของโมดิอย่างเดียวเลยนะฮะ เพราะว่าของเขาเนี่ยสว่างยันเช้าจริงๆ ผมใช้มาหลายตัวแล้ว เพราะว่าเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline นะครับ คือมันจะสามารถชาร์จไฟได้เร็วและแรงกว่าแผงโซลาร์เซลล์ปกติมากๆเลยนี่อุปกรณ์ติดตั้งก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วย และความแข็งแรงทนทานของไฟรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือหล่นไม่แตกนะครับ ส่วนเรื่องการติดตั้งเนี่ยวันนี้ผมให้ช่างติดตั้งให้ครับ เพราะว่าผมลองขึ้นไปแล้วขามันสั่นๆแปลกๆฮะเลยให้ช่างทำให้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ แล้วทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยนะครับไฟมันก็จะติดอัตโนมัติให้แบบนี้เลย โอ้โหโคตรสวยเลยครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าแสงมันสว่างเกินไปนะครับเราก็ใช้รีโมทมาปรับลดแสงตรงนี้ได้เลย แถมยังตั้งเวลาได้ด้วยนะครับว่าจะให้มันติดกี่ชั่วโมงหรือว่าจะกด auto เนี่ยมันก็จะเปิดปิดอัตโนมัติตอนเช้าตอนเย็นเลยฮะเอาไปตกแต่งหน้าบ้านเนี่ยก็จะสวยงามแบบนี้เลย หรือว่าใครมีสวนนั่งเล่นหน้าบ้านเนี่ยก็เอาไปแต่งสวนได้เช่นกันครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับ จ่ายทีเดียวจบเลยพิกัดอยู่ในลิงก์ตะกร้ามุมจอแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้เลย